สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ตีจะพาพี่น้องมาเฮ็ดแกงเห็ดรวมกันเนาะจ้ะ เห็ดที่ตีเก็บมาแล้วก็เอามาต้มใส่แข็งไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็จะมีเห็ดดำ เห็ดเอ่อเพิงนะคะ เห็ดเพิงหวาน เห็ดเพิงขาลายเนาะจ้ะ เห็ดหูหนู แล้วก็จะมีเห็ดหนังไก่ เห็ดมันปูเนาะจ้ะเนาะ นี่รวมกันมาจ้ะ เราจะแกงเห็ดรวมกันนะคะ พอดีว่าตีซื้อชะอมมาตั้งแต่โดนแล้วค่ะ กว่ามันเสียเนาะ เดี๋ยวตีก็จะมาแกงมื้อนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะเฮ็ดอีกมื้อนึงเมนูคือเมนูลาบเห็ดคือกันค่ะ ก็จะเป็นลาบเห็ดเอ่อหนังไก่ค่ะ นี่เดี๋ยวตีขออันนี้ก่อนเด็ด เด็ดชะอมก่อนค่ะ ซื้อมาแล้วทีนี้มันเริ่มจะอันนี้แล้วค่ะ เริ่มจะรวงแล้วเนาะ จะแกงใส่ผักชะอมเฮาค่ะ ตีจะแกงเล่าๆค่ะ แกงเหมือนบ้านเฮาเนาะค่ะ ตีจะใส่ข้าวเบียร์ไปนำให้มันข้นๆจักหน่อยจ้ะ ชะอมซื้อมาตั้งแต่มื้อพูนแล้วค่ะพี่น้อง จนมันอันนี้แล้วค่ะ จนมันลวกแล้วเนาะ อืม กินสุดยอดค่ะ ไปค่ะจะมาตำพริกแกงกันค่ะจะใส่พริกลงไป อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงเนาะค่ะเนาะ แช่แข็งค่ะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ ตีจะใส่หอมแดง ลงไปโขลกนะจ๊ะ ตีจะใส่ข้าวเบียร์เข้าไปน้ำค่ะ โขลกพร้อมกันเลยจ้ะ เกลือลงไปด้วยนิดหน่อย เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเตรียมเครื่องแกงกันเลยค่ะ ค่ะส่วนในหม้อเนี่ยค่ะ คือน้ำยานางเนาะจ๊ะ ติใส่ไปเรียบร้อยนะคะเนาะ ใส่ตะไคร้ลงไป ใส่พริกแกงข้างลงไปค่ะ ค่ะ ใส่เห็ดข้างลงไปเลยค่ะ เทบัวเลย ตีจะใส่บวบแช่แข็งที่ตีแช่ไว้ลงไปนำนะจ๊ะ พอดีว่าช่วงหน้าร้อนเรามีบวบแช่แข็งเนาะจ้ะเนาะ ใส่ไปด้วยเลยค่ะ จ้ะ ตีก็จะขอตัวปรุงเลยนะคะเนาะ ใส่น้ำปลาร้าของเราลงไปจ้า นัวมาก น้ำปลานิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเราใส่ เอ่อ เกลือกับน้ำปลาร้าไปหลายแล้วจ้ะ ยายชูค่ะ แป้งนัวของเรานี่เอง หอมห่วยๆ มาค่ะ ตอนเราจะมาเฮ็ดขั้นตอนลาบเห็ดหนังไก่ค่ะ เห็ดหนังไก่เตียวไปคั่วนะคะ ใส่พริก มะนาว ปรุงรสตามชอบนะคะ ผงนัว น้ำปลา ข้าวคั่ว ค่ะ ตีก็ปรุงเรียบร้อยนะจ๊ะ เราจะใส่เครื่องหอมกันค่ะ หอมซอย สะระแหน่ แล้วเราจะมีอัน นี่ค่ะ ผักชีใบเลื่อยค่ะ แช่แข็งไว้เนาะจ๊ะ ใส่ไป ต้นหอมแช่แข็งจ้ะ เป็นอันเสร็จจ้า แต่ว่าตีมี นี่ พริกทอด พริกทอดรสลาบเหลืออยู่เนาะจ้ะ ตีก็จะใส่ไปนำเลยนะคะเนาะ เหลืออยู่น้อยเดียวจ้ะ <laughs> ใส่ไปเลย โอเค เป็นอันเสร็จจ้า เดี๋ยวไปเสิร์ฟกินนำกันค่ะพี่น้อง เสร็จแล้ว เราใส่ผักคะชะอมของเราลงไปจ้า ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาจ้ะเฮาเฮ็ดแล้วค่ะ กับข้าวเฮานะคะเนาะ มีแกงเห็ดรวมค่ะ รวมมิตรใส่ชะอมนะคะ นี่จ้ะเนาะ แกงฮ้อนๆค่ะ แล้วก็จะมีลาบเห็ดหนังไก่เนาะค่ะ ผักเฮาก็จะมี เอ่อ ผักแพรวจ้ะ ผักแพรว เอ่อ มะระขี้นกเนาะค่ะ ก็จะมีสลัดน้อยนึงค่ะ มาจ้ะมา ยับปลาขาวมากินนำกันค่ะ มานั่งกินพร้อมกันเด้อจ้ะเด้อ อาหารบ้านเฮาค่ะ แซ่บๆจ้ะมื้อนี้ กองข้าวน้อยค่ะแม่ค่ะ แค่นี้ก็อิ่มจ้ะพี่น้อง มา สดร้อนๆค่ะ อืม น้ำนัวคัก อืม เอาเอาฮ้อนฮ้อนฮ้อน <laughs> แซ่บพี่น้อง หอมชะอม สุดยอด ซิมลาบเฮาบัดเทื่อนี้ ลาบก็แซ่บเลยค่ะ ลาบเห็ด อืม แซ่บคัก มีลูกโดดนำค่ะ ใส่ลูกโดดไปนำ อืม ฮ้อนน้ำตาแตกเลยค่ะพี่น้องเอ้ย มาจ้ะมา กินนำกันกับตีจ้ะแซ่บๆ อืม เฮ็ดกองข้าวน้อยๆมาเนี่ยเพราะว่าบังคับเจ้าของเลยค่ะ เด็กๆกินข้าวเหนียวแล้วมันสิเพลินพี่น้อง สิบ่รู้จักอิ่มจักเทื่อ อืม อืม พ่อใหญ่บ่อยู่แล้วจ้ะ พ่อใหญ่เขาในเมืองเนาะ ติบ่ไปนำลาวค่ะ ของแช่แข็ง ผักแช่แข็งพี่น้อง หน้าหนาวบ่มีผัก เอามาใส่ค่ะ อืม บวบ น้ำซุปลงคอ แซ่บครับพี่น้อง พอดีมีพริกลาบพริกทอด เหลืออยู่ก็เลยเอาใส่ไปนำค่ะ ให้มีสีสัน เฮ้ย ผักแพรวกับลาบเนาะค่ะเนาะ เข้ากันดีค่ะ อืม มากินคักพี่น้องเอ้ย มาละ เดี๋ยวปลูก เดี๋ยวกินหน่วยคืออยู่บ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะติจะหามาปลูกคักๆค่ะ มากิน แต่ส่วนมากมันบ่ได้กินหน่วย เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งขาลายกรุบๆเลยค่ะ ที่พาพี่น้องเข้าป่าเก็บเห็ด เป็นคลิปของปีที่แล้วจ้ะ อืม อืม ไปจ้ะพี่น้อง คลิปยาวแล้วจ้ะ คำหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ขอตัวพี่น้องเข้าไปนะคะ อืม มา เขาน้อยๆก็กินมาหมดแล้วจ้ะ ไปค่ะพี่น้องคลิปนี้ตีขอตัวพี่น้องเข้าไปก่อนนะคะนพรคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ